สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับกิจกรรมดีๆติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์กับครูพฤษอาจารย์พฤทธิพงศ์ ลอสุวรรณเด็กๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยครับผม มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับผมซึ่งเป็นข้อที่น่าจะสบายๆเพราะว่าเราไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะนะครับแต่ว่าเราต้องทราบนะครับเกี่ยวกับสมบัติที่อยู่ในรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับผม ครับเด็กๆครับเขาถามว่านะครับรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นแทงมุมยาวเท่ากันนะครับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันนะไม่เป็นมุมฉากนะครับมี3อย่างครับ คือข้อไหนนะครับผม ครูขอทบทวนนะครับเกี่ยวกับคุณสมบัติเนาะของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละข้อนะครับกันสักนิดนึงนะครับผมอันดับแรกครับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนใครทราบบ้างครับว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนหน้าตาเป็นยังไงครับผม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับคือสี่เหลี่ยมที่ทุกด้านนะครับยาวเท่ากันเนาะทุกด้านยาวเท่ากันขอวาดรูปให้ดูครับทุกด้านยาวเท่ากันแต่มันไม่จำเป็นต้องนะครับเป็นจัตุรัสพอดีครับ อันนี้ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนาะนะครับแล้วก็นะครับมันเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านตรงข้ามลูกขนานกันด้วยนะครับฟีเจอร์นะครับหรือคุณสมบัติที่อยู่ในสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับอันดับแรกเลยลูก ทุกด้านยาวเท่ากัน อันดับที่2นะครับมันจะมีความเป็นนะครับสี่เหลี่ยม รูปว่าวอยู่ด้วยนะครับรูปว่าวเนี่ยหมายถึงว่าเมื่อเราลากเส้นทแยงมุมนะครับ เส้นทแยงมุมมันจะตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ เป็นมุมฉาก อันนี้คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับงั้นครูเขียนทบทวนไว้นะครับผมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือทุกด้าน ยาวนะครับเท่ากัน แล้วก็อันที่2ครับเส้นทแยงมุมครับทแยงมุม ตัดกัน ครับเป็น มุมฉากครับลูก โอเค ดังนั้นข้อแรกนี่ก็เป็นไงฮะ น่าจะไม่ใช่คำตอบแล้วเพราะว่าเราต้องการนะครับรูปสี่เหลี่ยมที่เส้นแทงมุมเป็นไงครับตัดกันไม่เป็นมุมฉากใช่ไหม งั้นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับ ตัดออกไปเลยครับ ต่อไปครับผม รูปสี่เหลี่ยมคางหมูบ้างนะครับ การที่จะเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูได้นะครับคำว่าคางหมูเนี่ยนะครับหมายความว่ามันมีด้านคู่หนึ่งที่เราเรียกว่าด้านคู่ขนานครับนะคางหมูจะวาดยังไงก็ได้ครับแต่ขอให้มีด้านคู่ขนานนะครับ1คู่แล้วด้านที่เหลือนะครับหนูจะประกอบกันยังไงก็ได้นะครับผม เนาะ เหลี่ยมมากนะครับต้องมีด้านนะครับที่เป็นด้านคู่ขนานกัน1คู่ ครับเพราะฉะนั้น เส้นทแยงมุมเนี่ยนะครับโลกไปเลยเนาะเส้นทแยงมุมเนี่ยมันอาจจะ ยาวเท่าหรือไม่ยาวเท่าก็ได้ นะครับผมนะ เพราะฉะนั้นคำว่าสี่เหลี่ยมที่มีเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันเนี่ยนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูไม่ผ่านครับไม่มีคุณสมบัติ นะครับถึงแม้มันจะตัดกันไม่เป็นมุมฉากก็ตามเนาะ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็นะครับตัดสี่เหลี่ยมออกครับ ต่อไปฮะ สี่เหลี่ยมครับรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นยังไงเอ่ยสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยนะครับผม ครับวาดให้ดูเนาะ โอเคปึ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ครับลูก มันจะเป็นสี่เหลี่ยมที่มีฟีเจอร์นะครับก็คือด้าน2ด้านที่เป็นด้านประชิด คำว่าด้านประชิดคือด้านที่มันติดกันลูกครับมันจะยาวเท่ากันอยู่2คู่ ยังไงคะ นี่ครับด้านนี้เท่ากับด้านนี้ กับด้านนี้เท่ากับด้านนี้อันเนี้ยนะครับเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวเนาะ ถ้าเรานะครับลากเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ เส้นทแยงมุมลูกมันจะตัดกันเป็นมุมฉากครับ นะเอ้าตัดกันเป็นมุมฉากแบบนี้สี่เหลี่ยมรูปว่าวผ่านไหมครับไม่ผ่านถูกไหมครับเพราะว่าเราต้องการสี่เหลี่ยมที่เส้นทแยงมุมนะครับตัดกันไม่เป็นมุมฉากรูปว่าวไม่ผ่านนะครับ3ไม่ผ่านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยเป็นข้อ4นะครับ มันเป็นข้อ4ได้ยังไงรูปสี่เหลี่ยมที่เราคุ้นเคยครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะครับถ้าเราวาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะครับเส้นทแยงมุมยาวเท่ากันนะครับหนูลองลากดูก็ได้ลูกนะครับเส้นทแยงมุม1เส้นเส้นทแยงมุม2เส้นมันจะยาวเท่ากันนะครับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันด้วยนะครับแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันด้วยหมายความว่าจุดเนี้ย ครับมันแบ่งครึ่งเส้นทแยงมุมนะครับแล้วก็เส้นทแยงมุมไม่จำเป็นต้องตัดกันเป็นมุมฉากถ้าตัดกันเป็นมุมฉากแล้วเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบนี้มันจะเป็นจัตุรัสนะครับเพราะงั้นข้อที่ถูกต้องก็เลยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับข้อนี้ไม่คำนวณอะไรเลยครับแต่ว่าเราต้องทราบคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดนั่นเองนะครับ